มีกระเป๋าซื้อมาจากใน eBay นะคะ โป๊ช้อปปิ้ง eBay ตลอดเลย ของถูก ของใช้ได้ ดีมาก ดีน้อย ก็อยู่แต่ว่าความพอใจ โบ๊ทไม่ใช้แบรนด์เนมนะคะ ไม่มีเงินเยอะ ซื้อแบรนด์เนม เสียเงินเยอะ <laughs> นี่ น่ารัก โบ๊ทจำไม่ได้ว่าโบ๊ทสั่งไป 2 ใบหรือเปล่า น่าจะมีสีเหลืองด้วยไหม น่ารักอยู่นะ ใส่ของได้เยอะดี เดี๋ยวใส่ราคาไว้ให้นะคะ โบ๊ทจำราคาไม่ได้ เป็นกันน้ำนะคะ ถูก จุดี เป็นแบบสะพาย ด้านข้าง หนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋าน้อยนะคะ เอาไว้ใส่ของจะได้เป็นระเบียบตอนใส่ในกระเป๋าที่ไม่มีช่องแบ่ง เพราะของโอ๊ตอะมีของเล็กกระจุกกระจิกนะคะ เอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์เปลี่ยนมี2ช่องก็จะได้แบ่งใส่บัตรบ้างตังบ้างนะ เพราะกระเป๋าที่โบ๊ทใช้อยู่เนี่ยเป็นกระเป๋าผ้านะคะ กระเป๋าผ้าของไทย เขามีโซ่ล่ามเอาไว้ข้างในด้วยเผื่อมีใครขโมย <laughs> มีหลายสีนะ ถ้าโบ๊ทเลือกมา2ใบ ขาวแดงนะคะ น่ารัก ราคาเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะจ๊ะ ใครสนใจซื้อตามก็ไปจัดกันเลยนะ eBay ค่ะ eBay ส่งฟรีนะคะ คนละเจ้านะ ไม่ใช่เจ้าเดียวกันหรอก โบ๊ทเปิดกระเป๋าแล้วก็ย้ายของใส่กระเป๋า มีวิดีโอไว้แล้วนะคะ ใครยังไม่ดูไปหาดูนะ อันนี้คือกระเป๋าที่มีอยู่แล้ว1ใบนะคะ นี่คือกระเป๋าตังค์โบ๊ทนะคะ โบ๊ทจะเปลี่ยน เอามาใส่อันนี้ เอามาใส่สีแดงดีกว่า ชอบสีแดงนะคะ มีบัตรมีตังค์แบ่งกัน ในรถโบ๊ทก็มีเหรียญกระเป๋าเหรียญอยู่นะ นี่นะคะ ก็บัตรเครดิต สองช่องพอดีเลย ติดเหรียญ ขยับเหรียญก่อน กระเป๋าเขาเตี้ย เตี้ยกว่ากระเป๋าที่โพสใช้นะ โพสใช้เหมือนเดิมดีกว่า กระเป๋าเขาเตี้ยไปหน่อย เอาใส่ตังใบเดิมนะคะ โพสมีแบบนี้อีกหลายใบ มีสีน้ำเงินที่จำได้กับสีอื่นจำไม่ได้ละ งั้นเดี๋ยวเอาไว้ใส่ของกุ๊กกิ๊กดีกว่า มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง เนี่ย พิมเสนนะคะ ลิปมัน ลิปสติกนะคะ ยาดม ยาหม่อง ใส่เข้าไปในนี้ ก็รูดซิป โถมันใหญ่ใส่ไม่ได้ รูดซิปแล้วกัน แล้วก็ใส่ในนี้อีกรอบหนึ่ง กระเป๋าใบนี้ใหญ่นะคะ โพสเอาใส่พิมเสนยาหม่องนะคะ ลิปสติกก็ได้นะ แล้วโพสก็เปลี่ยนเอากระเป๋าใบนี้นะคะ ใส่กุญแจบ้านที่โพสทำความสะอาดสองหลัง แล้วก็มีบัตรเครดิตที่ใช้ซื้อกับข้าวนะคะ แล้วก็ กระเป๋าตังของโบ๊ทนะคะ